ดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกมชาวแอสการ์ดนะเอออาซอมาพร้อมกับทุนสามร้อยบาทนะอาซอขออนุญาตเริ่มที่ bet เท่าไหร่ดีเฮ้ยขอลอง bet น้อยก่อนนะขอลองสัก bet สองบาทก่อน เออขอลอง bet สักสองบาทก่อนเดี๋ยวถ้าขึ้นสี่ร้อยนะเดี๋ยวอาซอจะปรับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะเออวายเข้าเสร็จดีครับอุ้ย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 เจมาฮะอุ้ยวายเข้าเสร็จเฮ้ยคูณสี่เฮ้ย เอาดีๆอุ้ยทุกคนคูณโคตรปังเออวายเข้าต่อเสร็จดิครับคูณสิบสองอุ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเอ้ยสี่สิบหกบาทฮะเออมาฮะมาฮะอาซอหาทุนเพิ่มฮะเจเจอุ้ยเออยังไหลได้อยู่ฮะวายเข้าอุ้ยมาดิครับคูณสี่เฮ้ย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 มาฮะมาฮะเออมาต่อกันเลยอุ้ยมาดิครับไหลมาเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหีบมาฮะ คูณสองไปดิครับเออมาดิครับ ป้าบเขาให้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิครับอุ้ยทุกคนพูดถึงอะมันไหลดีนะทุกคนดูคูณดิ อุ้ยมาดิฮะเออเออมาฮะอุ้ยยังยังเฮ้ยเฮ้ยไหลให้หน่อยฮะอุ้ยมาดิครับอุ้ยอะไรเข้าฮะเอ้ยเจอุ้ยวายเข้าต่อฮะเสร็จดีครับเสร็จไหมครับอุ้ยเสร็จดีครับคูณสิบเฮ้ยคูณสิบฮะอุ้ยอุ้ยคูณสิบสี่ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยคูณสิบหกเออมามาอุ้ยคูณสิบแปดเฮ้ยคูณเข้าโคตรดีจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเอ้ยสองร้อยสามบาทฮะเอออาซอขอปรับไปที่ bet มันมีทุนห้าห้าห้าทุกคนขอไป bet ห้าฮะเออขอไป bet ห้าฮะขอลองขอลองเอ้ยมาฮะเฮ้ยยังเงียบเหงาอยู่ทุกคนเอ้ยมาฮะเริ่มมาเริ่มมาอุ้ยยังไงอุ้ยเสร็จดิครับปาบเขาให้อุ้ยสี่สิบแปดบาทมาฮะอุ้ยหกสิบเออมาอุ้ยเจแตกต่อฮะปาบเขาให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณสิบเฮ้ยหกร้อยฮะเฮ้ยคูณสิบสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอุ้ยหนึ่งพันเก้าสิบบาทฮะเอออาซอขอลองไป bet เยอะเลยนะทุกคนเออ bet น้อยแต่ขนาดนี้ bet เยอะแต่ขนาดไหนฮะเออขอลอง bet สิบนะฮะเออมาเดี๋ยว พอหมดจาก bet สิบแล้วเดี๋ยวอาซอจะไป bet ยี่นะทุกคนเออค่อยๆปรับฮะเออจะไป bet ยี่อุ้ยวายเข้าต่อปาบเข้าให้สองร้อยหกสิบเอ็ดบาทมาดิอุ้ยมาดิครับเป็นเต็มแผงคูณสิบเฮ้ยเต็มแผงคูณสิบเฮ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเอ้ยเจ็ดร้อย ยี่สิบสองบาทฮะ เฮ้ย ลิ้นรัวลิ้นพันตาลายทุกคน เออ ตาลายฮะ ตาลาย อะไรเข้า อุ้ย เค ยังฮะ ยัง ยังไงดี เอ้ย ยังไงดี อุ้ย มาดิครับ เออ มา มา เออ มาเดี๋ยวจบตานี้อาซอขอไป bet ยี่สิบนะทุกคน อุ้ย scatter เกือบเข้าฮะ เออ scatter เกือบเข้าฮะ ขอลอง bet ยี่ฮะ เอ้ย ยัง อุ้ย ยังดีนะมี วาย ยังดีที่มี วาย ฮะ เออ มา เอ ไหลต่อ เอ้ย วาย เข้า ยังไงฮะ ปาพอให้มาดิ อุ้ย วาย เข้าฮะ เสร็จ คูณสิบ อุ้ย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทฮะ เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทฮะ เฮ้ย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  เอาเรื่องฮะ ชาวแอดการ์ด แอดการ์ดเอาเรื่องฮะ ยังไงฮะ แอดการ์ดเอาเรื่องทุกคน เออ ไหล ไหล ไหลแบบไหลปังฮะ เออ ยังไงฮะ เฮ้ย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  มาฮะ มาฮะ ขอแบบไหลเรื่อยๆฮะ เอ้ย มาละ เริ่มมาละ คูณเข้าดีนะทุกคน เออ คูณเข้าดี อุ้ย มาดิครับ เนี่ย คูณ คูณเข้าแบบเต็มคาราเบลฮะ ปาเขาให้คูณแปด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วายเข้าสามตัวเสร็จดีครับ คูณสิบเอ็ด อุ้ย หนึ่งพัน เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งพันเก้าทุกคน เออ เดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมกันดีกว่า เออ เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทฮะ เออ มาฮะ แอดการ์ด เฮ้ย แอดการ์ดเอาเรื่องฮะทุกคน ชาวแอดการ์ดมาฮะ เออ เป็นเกมใหม่ฮะทุกคน เออ มาฮะ มาฮะ อุ้ย อุ้ย ไวเข้า เสร็จดีครับ เออ เสร็จดีครับ ปาเขาให้ เออ คูณเจ็ด อุ้ย หนึ่งร้อยห้าบาทนะ เออ ไหลเข้ามา อุ้ย แปดสิบบาทนะ เฮ้ย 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 สองร้อยยี่สิบหกบาทฮะ เออ มาฮะ เฮ้ย ไหลเรื่อยๆทุกคน ขออีกสามตา อ่ะ ขออีกสามตา สอง อ่ะ เฮ้ย ยังไง เออ ไหลมา ไหลมาดิฮะ อีกตาสุดท้ายฮะ เอ้ย มาดิครับ ปาเขาให้ เอาดิ อุ้ย ขอแบบปังฮะ เอมา เอ เฮ้ย เฮ้ย เอหรือเปล่า เอหรือเปล่า ยังไงฮะ อุ้ย เอมาทุกคน เสร็จดิครับ มาดิครับ เออ วายเข้าต่อ เสร็จดิครับ คูณห้า อุ้ย สิบหรือเปล่า สิบแตกฮะทุกคน เออ มาฮะ อุ้ย คูณแปด ไหลเข้าเคต่อฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วายเข้าสองตัว เสร็จดิครับ คูณสิบสาม อุ้ย ถัง ถังน้ำแตก อุ้ย อุ้ย ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย คูณ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย สี่พันสองร้อยหกบาทนะทุกคน เฮ้ย จังหวะนี้อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันที่ หนึ่งหกแปด สล็อต วี ไอ พี นะไอ้เต้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาซอนะ บ๊ายบาย